พระบักหลายหนึ่ง
เอาไว้กินแล้วกินบ่ได้เอาไว้ถ้าใส่บาตรนำมื้ออื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเดี๋ยวไปซื้อน้ำเขามาแล้วมาเฮ็ดไว้แบบนั้นนะพอเวลาเฮาสิกินเฮาก็เอาออกจากตู้เย็นมาใส่ละลายเลยเนาะโอ้เขาทาเขาทาวิธีเก็บน้ำปู เอาน้ำปูมาตำแล้วก็อ่าต้มเนาะบ่แม่ต้ม
ต้มต้มให้มันสุกก่อน
ต้มให้สุกแล้วก็
เย็นไว้
ใส่ตู้เย็นไว้อู้
แม่ใส่กับแม่เรา
อ๋อ มันเป็นการอันนั้นแบบคล้ายๆเฮาเฮาอันนั้นแกงเห็ดเนาะแต่ก่อนที่เฮาเนี่ยมีเท่าใดก็แกงหมดคันบ่แกงก็เอาเอาโตกับปูไว้มันก็ตายสั่ง <laughs> พอกับปูตายมันก็เหม็น
มันได้ ได้มันก็เหม็น
ถ้าปูตายเดี๋ยวแกงไม่ได้นะทุกคนมันเหม็นนะคะ มันเหม็นกระดองปูไม่บ่แม่นของคอยได้เหม็นกระดองปูเนี่ยปูว่ามันบ่หอมตะไคร้เดี๋ยวใส่ตะไคร้อีกนิดนึง
ผู้เฒ่าว่าไปขุดแล้วว่าโตบ่ใหญ่เถอะเครื่องมือจะได้กิโลนึงแล้ววะ
ฮะ
ผู้เฒ่าไปขุดเครื่องมือจะได้กิโลนึงแล้ววะ
อ๋อผู้เฒ่าไปขุดบ่เนี่ย
เออผู้เฒ่าเพื่อนข้างๆบ้านเราไปขุด
โอ้ซื้อเพิ่นซื้อมาเท่าใดนี่กิโลหนึ่งครึ่งโลบ่เนี่ย
แปดสิบบาท
โอ้โลหนึ่งให้เราไปถอนผู้เฒ่านั่นแปดสิบบาท
โลกว่าว่ามันว่า
อืม
มันแล้วว่าแล้วเฒ่าผู้เฒ่า
อร่อยมากเลยค่ะทุกคนแซ่บแห้งแล้วเดี๋ยวคุณครูใส่ข้าวคั่วไปอีกมันก็จะมีกลิ่นหอมข้าวคั่วค่ะบ่ต้องใส่หลายดอกเพราะว่ามันข้นแล้วเฮ็ดแนวกินให้คนบ่กินข้าวเบิ่งเด้อพี่น้องแอดมินคุณครูบ่กินข้าว <laughs> แอดมินบ่กินข้าวเลยส่งสิ <laughs> กินได้ <laughs> เฮ็ดให้เฮ็ดให้เราอยาก <laughs> เนาะคุณทูนเนาะเอาปอฟางคุณวิทูล <laughs> อ่อมปูนี่กินนี่เห็นบ่อ่อมปูนี่คุณครูมักแห้งที่สุดเลยอันเมนูนี่นี่อ่อมกับปูนี่
แห้งแล้วจะกินแซ่บแล้วจะกินแซ่บ
ไม่ก็ผักไงผักมันก็ต้องรอให้มันเปื่อยอยู่เสร็จแล้วค่ะคนกินหิวแล้วเอาเชิญเสด็จแม่ค่ะนิมนต์ค่ะนิมนต์ค่ะหน่อยนิมนต์ค่ะนิมนต์กินข้าวค่ะ อันนี้เอาอันนั้นเอาข้าวไรซ์เบอร์รี่ใส่อันนี้ไว้เด้อแม่นี่ เอาข้าวไรซ์เบอร์รี่ใส่กระป๋องไว้เด้อ
อืม
บัดเวลานั้นก็เอาถ้วยน้อยๆตักใส่บ่อย่าใส่หลายแรงใส่บ่ต้องหลายแรงดอก ใส่ให้มันอันนั้นให้มันมีมีคุณค่าทางโภชนาการจั่งซี้บ่ต้องใส่หลายแรงโอ้ยหอมหอมหอมพี่น้องหอม หอมแล้วหอมแล้วหอมอีหลีคักๆหอมแรงหอมแรง
เขาโพดนี่ก็เช้าใส่กับหวานอันนี้ดิ
หวานมัน
เออหวานมัน
เดี๋ยวเฮ็ดเฮ็ดมื้ออื่น พรุ่งนี้ทำของหวานด้วย นี่น้องบูธจ้าน้องบูธคิดฮอดอีหลาเด้ กินหยังก็บ่ได้เพราะว่าเป็นโรคไต
กินหยังก็บ่ได้แล้ว
กินได้แต่ข้าวต้มออดหลอด
เขาก็กินแต่ข้าวต้มติเนาะ
เออ กินข้าวต้มทุกมื้อโอ้ย เอาหยังเนาะมาแฮงบัดนี้บัดนั้นเสด็จพ่อก็ยังให้ไปตักน้ำให้งัวอยู่ทุกมื้อ
อืม บ่เปียกก็ลูกทั้งหมดเลยเขา
นี่ค่ะ นี่ค่ะ มาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว